สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในเกม Rohan M นะครับ ก็ยังทำคลิปนี้ต่อเนื่องอยู่นะครับ เพราะว่าก็ยังมีเพื่อนๆถามเข้ามา ในส่วนของเกมมือถือหาเงินเกมใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะอัปเดตหลังจากนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอตอบคำถามก่อนแล้วกันนะครับว่า เพื่อนๆถามเข้ามาว่าอย่างคอร์สแดงนะครับได้มายังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแก่นพลังนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะสอนในเรื่องของ บอกในเรื่องของการหาคอร์สแดงนะครับ หรือว่าคอร์สม่วง รวมถึงการเพิ่มพลังให้กับตัวละครนะครับ ว่ามันจะเพิ่มได้ส่วนในส่วนไหนบ้าง รวมถึง ในส่วนถึงแก่นพลังด้วยนะครับ ว่าเราจะหาจากที่ไหน ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยครับ ถ้าใครสนใจเรื่องของเกมมือถือเล่นหาเงินก็อย่าลืมกลุ่มเพจด้านล่างคลิปนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้ เพราะว่าผมจะอัปเดตในเรื่องของราคาเงินเกมนะครับ แล้วก็เรื่องของวิธีการหาเงินเกมใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับในคลิปที่ผ่านมาในเรื่องของเกม Rohan M ที่ผมเคยสอนไปนะครับ ก็คือในเรื่องของการวิธีแลกเปลี่ยนแล้วก็การหาไอเทมนะครับ ซึ่ง ก็ได้นะครับ ผมก็ขายได้ ก็วางไว้เซิร์ฟ2เซิร์ฟนะครับ2 Channel ก็มีเฟลิกนะครับ แล้วก็มอยร่านะครับ แต่อีก2เซิร์ฟที่ยังไม่ได้ทำก็คือ เซิร์ฟ ผมจำไม่ได้นะ อีก2เซิร์ฟคือมันมีทั้งหมด4เซิร์ฟนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูก็ทำไว้แล้วก็ทำเหมือนผมบอกนะครับ ทิ้งไว้ทิ้งไว้ ถ้าเกิดตัวละครเราสามารถเลเวล 40 แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนไอเทมได้ขายไอเทมได้ เราก็เอาตรงนั้นนะครับไปขายเซิร์ฟนี้ได้เท่านี้เซิร์ฟนี้ได้เท่านี้นะครับ เราก็ไปขายเอาเป็นเงินจริงได้นะครับ คือไม่สามารถที่จะเอาของไปแลก เป็นเงินจริงได้เลย แต่ว่าเราต้องไปขายให้กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของคอร์สก่อนนะครับ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของคอร์สแดงก่อนนะครับ ว่าเราได้จากไหนมาบ้าง เราไปดูในเรื่องของคอร์สก่อนนะครับ costume นะครับ ซึ่ง costume ในส่วนแรกนะครับ ของผมได้มาเนี่ยครับ มันไม่ใช่คอสแดงนะครับ มันเป็นคอสม่วงครับ นะครับ เป็นคอสสีม่วงนะครับ แต่ว่ามันมีออร่าสีแดงนะครับ ถ้าเกิดจะดูนะครับ ถ้าเกิดเราจะดูนี่ครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงคู่มือครับ เขาจะบอกว่า มันจะมีสูงสุดก็คือเป็นคอสสีแดงนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มาสักตัวนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องผสมนะครับ หรือว่า ทำการล็อกอินนะครับ เพราะว่าผมเห็นผมไปดูในส่วนของล็อกอินก่อนนะครับ นี่นะครับ ล็อกอินก็ไม่ได้นะครับ จะได้แค่คอสม่วงมา เพราะฉะนั้นใครที่จะได้คอสแดงมานะครับ ก็อาจจะต้องได้จากการผสม costume นะครับ ก็คือ นำ costume 2 อันที่เป็นระดับเดียวกันนะครับ มาผสม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเอาแบบ พื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือนี่นะครับ เอาธรรมดาก่อนนะครับ เริ่มแรกก่อนนะครับ ก็ผสมครับ คือบางครั้งมันจะไม่ได้เลยนะครับ บางครั้งก็ต้อง ก็ต้องเสี่ยงกับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับ อันนี้ระดับทั่วไปไม่ได้ลองเริ่มระดับสีเขียวครับ ผมลองเริ่มระดับสีเขียวให้ดูนะครับ อันนี้การสุ่มการเพิ่มระดับของ costume นะครับ ระดับสีเขียวก็ไม่ได้นะครับมาลองสีม่วงครับ ก็ค่อนข้างได้ยากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับสีม่วงก็ยังไม่ได้ครั้ง พูดผิดครับ ไม่ใช่สีม่วงครับ สีฟ้าครับ ครั้งแรกนะขอครั้งที่2ครับ ก็ยังได้สีฟ้าอยู่นะครับ คือสามารถรวมได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นพยายามเก็บให้ได้เยอะๆนะครับ หรือว่ารอช่วงกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแจกนะครับ อันนี้ผมจะผสมคอร์สสีส้มนะครับ ให้ลองว่า จะได้คอร์สสีม่วงไหมนะครับ ถ้าสีส้ม2อันนะครับ ผสมจะได้สีม่วงก็ขอภาวนาว่าให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะได้สีส้มรูปแบบใหม่นะครับรวมเลยครับ นี่นะครับ ผมรวมเลยแล้วกันครับ ได้สีส้มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคอร์สสี อันนี้เป็นคอร์สสีส้มนะครับ ผมมีคอร์สสีม่วงอยู่2ตัวนะครับ แต่ว่าผมไม่ผสมเพราะว่า มันอาจจะพลาดนะครับ ผมก็เลยยังไม่ผสมก็รอไปก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวที่ผมได้มาตัวนี้ถามว่าผมได้จากไหนได้นะครับ นอกจากการผสมแล้วนะครับ การรวมคอสแล้วนะครับ ได้จากส่วนไหนได้อีกนะครับ นั่นก็คือการนี่ครับ เข้าไปที่การสร้างครับ การสร้างนะครับ เขาจะมีนะครับ นี่ครับ ตรง costume ตรงนี้เลยครับ เริ่มแรกเลยครับ มันก็จะมี ให้เราทำนะครับ แต่ว่าเราต้องมีตาประทับนักผจญภัยนะครับ อย่างคอร์สสีม่วงที่ผมไปแลกมานะครับ ใช้ทั้งหมด 4,500 นะครับ ใช้ทั้งหมด 4,500 แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกคอร์สแดงนะครับ ก็จะใช้ 25,000 ซึ่งตรงนี้ก็ คอร์สแดงก็ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รวมก็มาผสมตรงนี้ได้ ก็ใช้เวลา อาจจะนานหน่อยนะครับ ในการที่จะหาไอเทมตาประทับนะครับ ก็นี่จะเป็นช่องทางในการหาคอร์สสีแดงนะครับ หรือว่าคอร์สสีม่วงก็สามารถ ทำได้นะครับ ซึ่งไอตาประทับถามว่าได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็ บางครั้งก็จะได้จากกิจกรรมนะครับ บางครั้งก็จะได้จากกิจกรรม บางครั้งก็จะได้จาก เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะครับ quest นี่ได้ไหม quest นี่ไม่ได้นะครับอ๋อได้จากการ login ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าไอเทมตัวเนี้ยมันได้จากไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่าที่แน่มันมีให้นะครับ มันจะมีมาให้เรื่อยๆนะครับ อ๋อนี่ครับจากส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้มาจากส่วนไหนนะครับ ก็จะมีมันจะมีให้นะครับ นี่ครับ อย่างตรงนี้ครับ กิจกรรม login นะครับ a t o n e r Change นะครับ รับรางวัลฟรีมากมายทุกวันนะครับ ถ้าเรา login ไปครบจำนวนนะครับ สังเกตสุดท้ายนะครับ เราจะได้ 2K ก็คือ 2,000 นั่นเอง 2,000 ถ้าเราทำแบบนี้เราเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราได้ 2,000 ก็คือเราจะสามารถแลก มาสร้าง costume ได้นะครับ ถ้า 2,000 ก็จะได้ในระดับ นี่ครับ ได้ในระดับสีส้มก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราอดทนรอไปอีกสักหน่อยนะครับ เก็บไป รอบแรกได้ 2,000 รอบที่ 2 ได้ 4,000 4,000 แล้วก็เราก็จะสามารถเลือก costume ระดับสีม่วงได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใคร อดทนได้อีกนะครับ เก็บไปจนถึง นี่ครับ 25,000 นะครับ คุณก็จะได้คอสแดงมาเลย นี่คือวิธีการหาแบบ อาจจะใช้เวลาในการอดทนนะครับ แต่ว่าคุณจะได้คอสแดงแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางนึงในการหาคอสแดงนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามา อันนี้ผมก็ ตอบให้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูการ เพิ่มความสามารถนะครับ การเพิ่มความสามารถของตัวละคร รวมถึงที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า นี่นะครับ ในเรื่องของ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ แก่นพลังนะครับ ถามว่าแก่นพลังมันช่วยให้เราเพิ่ม พลังได้เยอะไหมเพิ่มได้เยอะนะครับ เพิ่มได้เยอะมาก เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ ให้เราอัปเกรดเข้าไปนะครับนี่ครับ ค่าพลังต่างของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในการอัปเกรด อัปเกรด แก่นพลัง แล้วก็สามารถวิวัฒนาการให้มันขั้นสูงขึ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละคร แล้วถามว่าไอ้แก่นพลังตัวเนี้ยหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ เมื่อกี้ผมลองเข้าไปดูในตลาดแล้วนะครับ ในตลาดเนี่ยไม่มีนะครับ ในตลาดไม่มีคนขายเลยครับ ให้ผมพิมพ์ให้ดูนะครับ แก่นพลัง นี่ครับวิธีหาของทำแบบนี้นะครับ เข้าไปในตลาดแล้วก็กดพิมพ์ชื่อนะครับเขาจะมีให้เราเลือกนะครับแก่นพลังวิญญาณผมกดเข้าไปครับ ไม่มีใครขายนะครับ เพราะฉะนั้นในตลาดไม่มี ในส่วนที่จะได้มาในลำดับแรกในเรื่องของแก่นพลังก็คือนะครับ ของตลาดมืดครับ ตลาดมืดเรามาดูตรง สิทธิประโยชน์นะครับ มันก็จะมีสุ่มกล่องอุปกรณ์นะครับ นี่ครับส่องกล่องอุปกรณ์ กล่อง โครนนะครับ ก็คือเงินในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ กล่องแก่นพลังรูนนะครับ อันนี้ผมเหลืออีกประมาณ 1 ชั่วโมงถึงจะเปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะสุ่มแก่นพลังให้เราเราก็จะได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็จะมีการสุ่มคอสตูมให้ด้วยในส่วนนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองมาเข้าดูในส่วนนี้ได้ ทีนี้ในการหาแก่นพลังให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้เยอะกว่าส่วนนี้นะครับ คือนะครับ การล็อกอินนั่นเองนะครับ การเช็คอินนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมเช็คอินไปแล้วนะครับ สังเกตดูว่าที่ผมรับรางวัลไปแล้วนะครับ นี่ครับ จะมีแก่นพลังนะครับ ได้อย่างละ100เลยนะครับ นี่ครับ อย่างละ100แล้วก็คือได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือเรื่องของการหาแก่นพลังก็หลักๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการหาแก่นพลังทีนี้ในเรื่องของถ้าเกิดเราอัพแก่นพลังนะครับ ให้มันเต็มนะครับ แล้วทีนี้เราจะวิวัฒนาการเราจะใช้ไอเทมยังไงนะครับ ก็ ดูนะครับ ขออภัยครับกดผิดนะครับ ก็ไปที่รูนหรือว่าตาประทับนะครับนี่ครับแก่นพลังนะครับ สมมุติว่าเขาให้วิวัฒนาการนะครับ อันนี้ผมยังไม่ถึงนี่ครับวิวัฒนาการนะครับ ดูนะครับ เรากดวิวัฒนาการนะครับ เขาจะใช้รูนแห่งมนตานะครับ ตามจำนวนที่เขาต้องการในแต่ละขั้นนะครับ ซึ่งรูนแห่งมนตานะครับ เราจะได้จากไหน เดี๋ยวผมจะกดวิวัฒนาการให้ดูก่อนนะครับ กดวิวัฒนาการครับ บางครั้งก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้ เราก็ต้องมีการอัปเกรดนะครับ กดซ้ำๆไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูครับ ล้มเหลวครับ ยิ่งอันนี้ได้ครับ ยิ่งขั้นสูงเท่าไหร่นะครับ การที่จะ วิวัฒนาการก็จะมีโอกาสยากแค่นั้นนะครับ พอได้มานะครับ เราก็ทำการอัปเกรด แต่ว่ารูนผมไม่พอนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้แก่นแห่งวิญญาณเนี่ยที่เราจะเอาไปวิวัฒนาการได้จากไหนนะครับ ให้สังเกตดูด้านซ้ายล่างนะครับ จะมีว่าสกัด แก่นพลังนะครับ ก็กดเข้าไปครับ เขาจะใช้ พวกรูนแห่งมนตานะครับ หรือว่าแก่นพลังนี่แหละในการสกัดนะครับ เราก็เลือกไปเลยครับ เราจะเอาอันไหนสกัดบ้างนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็กดสกัดครับ นี่ครับ เราก็จะได้ไอเทมที่ใช้ในการวิวัฒนาการมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนในที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ ว่าได้จากไหน อันนี้ผมก็คือพูดในเรื่องของวิวัฒนาการเพิ่มให้ด้วยนะครับ ก็แก่นพลังก็มีอยู่2ที่นะครับ ก็คือตลาดมืดนะครับ กับการเช็คอินนั่นเอง อันนี้คือหลักๆนะครับ ในส่วนอื่นก็อาจจะได้มาบ้าง แต่ว่า หลักๆคือ2อย่างนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการเพิ่มเลเวลตัวละครเพิ่มความสามารถนะครับ ในการเพิ่มเลเวลผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเพิ่มความสามารถ เพิ่มความสามารถของเกมนี้หลักๆนะครับ ก็คือในเรื่องของแก่นพลังนั่นแหละครับ แล้วที่อย่างที่2คือเรื่องของ costume ยิ่ง costume ยิ่งสูงนะครับ ระดับที่สูง เราก็จะได้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ costume ตัวนี้นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 40 cooldown 15 นะครับ แล้วก็ SCR 5 เราก็เลือกให้เหมาะกับสายอาชีพของเรา ตัวนี้สังเกตดูนะครับ cooldown skill 15 นะครับ ความเร็วโจมตี 40 ถ้าได้ครบเซตนะครับ หาเซต หา emblem นะครับ เข้ามาก็จะได้ข้างล่างเหมือนบอกว่าพลังชีวิตสูงสุด 1080 mana สูงสุด 216 นะครับ ถ้าเราได้ให้ครบชุดนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าตัวเนี้ย cooldown 15 ใช่ไหมครับ ความเร็ว 40 มาดูของม่วงครับ ของม่วงนะครับนี่ครับเปรียบเทียบให้เห็นครับ ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 58 นะครับ cooldown skill เป็น 21 นะครับ แล้วก็ผมตัวนี้เป็นตัวเพิ่มความสามารถทั้งหมดอีก 7% นะครับ ถ้าเกิดหา Emblem ได้นะครับ ตามที่กำหนดก็คือ เป็นเซตกันนะครับ ก็จะได้พลังชีวิตสูงสุด 1,600 มานาสูงสุด 320 แล้วก็โบนัส EP อีก 8% นะครับ อันนี้ก็เป็นการ หา costume ใส่แบบให้ครบเซตนะครับ ซึ่ง Emblem ก็อยู่ข้างๆกันนะครับนี่ครับ Emblem ก็สามารถรวมได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็รวมได้เหมือนกันก็แล้วแต่เรานะ ถ้าเราจะรวมเราก็กดรวมครับ แล้วเลือกที่ Emblem นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเลือกไปเลย แล้วก็รวมครับ ระดับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของการเพิ่มพลังในส่วนของ costume ทีนี้ในอีกส่วนอื่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าจะให้อธิบายแต่ละอาชีพก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลานานไหมอ่ะยกตัวอย่างเป็นบางอาชีพแล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมเล่น สายเวทขาวนะครับ สายเวทก็สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเพิ่มแน่นอนว่าสายนี้นะครับ ถ้าเราไปดูตามค่าที่เขาแนะนำนะครับ แนะนำเขาจะบอกว่าเพิ่ม INT VIT แล้วก็ VIS ที่เป็น เพิ่มพลังโจมตีเวทป้องกันเวทแล้วก็ต้านทานเวทนะครับ แล้วก็เพิ่ม MP สูงสุด แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเล่นสายเวทแบบนี้นะครับ ก็ผมเน้นหลักๆให้เลยนะครับ ให้เล่น INT ไปเลยนะครับ VIT INT VIT INT นะครับไอ้ VIS ที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทไม่ต้องเอาเพราะว่ามันเพิ่มได้น้อยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ผมจะรีให้ดูนะครับ reset ให้ดู ทีนี้มาดูกันนะครับว่า ถ้าผมเอาค่าทั้งหมดไปลงที่ INT ทั้งหมดนะครับ ลง INT ทั้งหมด เนี่ยครับ พลังโจมตีนะครับ จะเพิ่มเข้าไป 2,632 นะครับ พลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็พลังป้องกันเวทเพิ่มขึ้นอีก 374 แต่ว่าถ้าเกิดผมไปเอาลงในส่วนที่ VIS นะครับ เป็นโจมตีเวทเหมือนกันนะครับ เอาไปลงทั้งหมดนะครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นมา 912 นะครับ พลังป้องกันเวทเพิ่มขึ้นมา 242 เพราะฉะนั้นนะครับ การจะใช้นะครับก็ถ้าให้ผมแนะนำนะ ก็คือแล้วแต่คนจะเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำผมแนะนำให้ลง INT กับ VIT หาอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกคือเรื่องของแต้มนะครับ ก็ถ้าเกิดเราลง INT แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆ ก็ให้ปรับมาลงที่ VIT หมดก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอาจจะตีเบาลง แต่ว่าเราจะอยู่ได้เพราะว่าของที่เราสวมใส่ นะครับ ทีนี้มาเรื่องของของสวมใส่ เพราะว่า ของสวมใส่ถ้าเราเลือก VIT กับ INT นะครับ INT เราจะเพิ่มอัตโนมัติอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วนะครับ พยายามหาของที่มันเพิ่ม INT กับ VIT เยอะๆนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ครับ INT 280 VIT 280 นะครับ อันนี้ก็สามารถหาของสวมใส่มาให้ได้นะครับ ของสวมใส่ที่เขาให้ใส่นะทุกอย่างนะพยายามหาให้ได้ เราก็จะ ได้ในเรื่องของความสามารถของตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของการเพิ่มพลังให้กับตัวละครนะครับ ส่วนในการ เพิ่มพลังให้กับอุปกรณ์ส่วนอื่นนะครับ ผมแถมให้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์พวกเครื่องประดับนะครับ พวกนี้จะไม่สามารถรวมหรือว่าอัปเกรดได้แต่ว่านะครับ แต่ว่า สามารถนะครับ สังเกตนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงค่าของ เขาเรียกอะไรนะครับ ค่าของ option ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าของผมพอไหมนะครับอันนี้พอไหมครับ นี่ครับ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ใช้ตัง 2,500 นะครับ แต่ว่าต้องใช้ตัวนี้นะครับกดดูได้ไหมกดดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการค่าที่เปลี่ยนแปลงเราก็กดยกเลิกนะครับ หรือว่าถ้าต้องการก็กดยืนยันได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่เอานะ เพราะว่าผมได้ค่า INT แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับสายของผมแล้วอันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเป็นยกเลิกการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค ทีนี้การที่จะอัพตรงนี้ได้นะครับ เราต้องใช้ไอ้ตัว เขาเรียกตัวอะไรอะ่ะ เดี๋ยวผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวนี้ไปดูในร้านค้าดูในร้านค้าได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ ต้องขออภัย เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ยที่เราต้องการนะครับ ของ Special ไม่ใช่นะครับ แต้ม เหมือนจะจำชื่อได้อยู่นะครับ แต่ว่าลืมครับ เอาตัวนี้ครับ นี่Persona นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่จะใช้ในการ ปรับ option ของพวกไอเทมเครื่องประดับนะครับ ก็เป็นหิน Persona นะครับ ตัวนี้ใครที่ได้มาก็เก็บไว้นะครับ ซึ่งหิน Persona ได้จากไหนได้บ้างนะครับ ก็ได้จากการที่เรา แยกไอเทมนะครับ อย่างเช่นเราเก็บเราไปตีมอนมานะครับ เราได้ไอเทมมาพวกนี้เราไม่ต้องการนะครับ เราก็กดแยกชิ้นส่วนครับ เสร็จแล้วอันนี้ผมจะกดเลือกทั้งหมดที่เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ นี่ครับ กดเลือกครับ กดตกลง อันนี้ไม่ได้ลองสีเขียวสินะครับ เลือกทั้งหมดเอาเป็นสีเขียวด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ คือบางทีมันจะได้จากส่วนนี้นะครับ หรือว่าต้องแยกเครื่องประดับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน คือมันจะได้จากการแยกชิ้นส่วนด้วยนะครับ Persona อันนี้ไม่มีให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนี่ชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวผมขอก่อน นี่ลองแยก2ตัวนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ เครื่องประดับนะครับ อันนี้ผมเลือกเลยนะครับ เลือกตัวนี้ ตกลงนะได้จริงครับได้64นะครับแสดงว่าได้จากการแยกเครื่องประดับนั่นเองนะครับหิน Persona นะครับ แต่ว่าถามว่าเครื่องประดับพวกนี้นะครับที่เราเล่นมาเราได้ quest มา จำเป็นต้องไปแยกไหมไม่จำเป็นนะครับเราพยายามหาเก็บแล้วเอาไปแยกเพราะว่าไอ้ที่เราได้มาที่มันเป็นสีส้มนะครับเหมือนที่ผมแยกเมื่อกี้เสียดายมันนะครับเพราะว่า เราสามารถเอาไปปรับ option นะครับแล้วเราก็เอาไปวางขายในตลาดได้นั่นเองนี่คือเหตุผลว่าที่เราได้มาที่มันเป็นสีส้มนะครับไม่ต้องเอาไปขายนะครับ ไม่ต้องเอาไปแยกนะครับให้เราไปเปลี่ยน option แล้วก็เอาไปขายส่วนวิธีการขายผมก็แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า ได้เงินมาได้ ruby มาเอาไปวางไปซื้อไอเทมต่อยอดยังไงนะครับทีนี้ อันนี้ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการที่จะ ขายไอเทมคือผมเจอปัญหาผมก็เลยจะพูดให้ฟังนะครับอย่างเช่นนะครับผมไปหาเกราะนะครับ เกราะมาทีนี้ผมไปได้ เกราะมาแล้วนะครับผมก็กดซื้อเข้าไปครับแบบเนี้ยผมกดซื้อไปพอกดซื้อแล้วนะครับ พอผมจะไปวางขายไอเทมตัวเนี้ย มันดันขายไม่ได้ครับ มันขายไม่ได้ มันเป็นช่องทึบนะครับมันไม่ใช่แสงสว่าง ผมก็เลยแบบอ้าวทำไมกดมาแล้วขายต่อไม่ได้นะครับ วิธีนะครับก็คือให้เรารอไปก่อนนะครับอีกสักประมาณ1วันนะครับพอรอไปถึง1วันไอเทมจะสามารถขายได้นะครับตามที่ผมเนี่ยครับ ถามว่าพวกเนี้ยที่ผมเอามาลงทุนขายเนี่ยผมได้จากไหนนะครับผมก็ได้จากการที่ผม ทำแบบนี้แหละผมขาย ruby นะครับเสร็จแล้วผมก็เอา ruby ไปซื้อของมาวางขายต่อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาไอเทมมาขายเพราะว่า ผมแนะนำไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วถ้าใคร อยากจะรู้ก็กลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับเพราะว่าผมสอนในเรื่องของการ วางขายไอเทมแบบนี้แล้วเราไปขายทุกเซิร์ฟเวอร์ทุก channel เลยครับแล้วรวม ruby นะครับขายแต่ละเซิร์ฟเวอร์แต่ละ channel แล้วก็เราก็จะได้ปริมาณของเงินที่มันรวมกันแล้วก็ค่อนข้างโอเคเองนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ เพิ่ม หา costume นะครับในเรื่องของเพิ่มพลังให้กับตัวละครแล้วก็หาไอเทมขายก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยส่วนไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้อีกนะครับในส่วนของเกมมือถือหาเงินเกมใหม่ๆตอนนี้ผม ก็พยายามหาให้นะครับก็คือ ก็ต้องศึกษาด้วยนะครับก็ต้องศึกษาระบบของเกมเขาด้วยคือบางทีไปเจอแล้วมาเล่นเลยก็ไม่ได้นะครับมาแนะนำเลยก็ไม่ได้ผมก็ต้องลองเล่นลองศึกษาดูก่อนว่ามันสามารถหาเงินได้จริงๆไหมถ้าเกิดมันหาเงินได้ผมก็จะเอามาแนะนำให้ต่อนะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาเงินเกมแต่ละเกมเนี่ยผมเอาไว้ในกลุ่มเพจใต้คลิปให้แล้วนะครับในเพจเกมมือถือเล่นหาเงินก็เข้าไปดูได้ผมจะอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับผมสำหรับราคาเงินเกมไม่เกี่ยวกับราคาของนะครับเพราะว่า บางเกมราคาเงินในเกมไม่เยอะนะครับ แต่ว่าของนะครับ 1M อาจจะได้แค่ 0.1 1.1 บาทอะไรประมาณนี้แต่ว่าไอเทมเนี่ย มันสามารถขายกันได้ในราคาหลักพันนะครับ บางเกมผมเห็นขายไอเทมกันเป็นหลักพัน 2,000 3,000 นะครับ คือขายได้ในราคาที่ ถือว่าแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปศึกษาทีละเกม เพราะว่าถ้าผมจะไปวางบอกว่าไอเทมแต่เกมนี้ขายแบบนี้ราคาเท่านี้ มันก็บอกได้ยาก เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปในกลุ่มเพจนะครับ แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าไอเทมมันมีเยอะมากมันบอกไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของราคาเงินเกมเนี่ยผมสามารถบอกได้ บางทีไม่ใช่ว่าเกมนี้ราคาเงินดี แต่ว่าจะหาได้เยอะกว่าเกมที่ราคาเงินน้อยก็ไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการขายไอเทมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าการขายไอเทมบางคนไม่ได้มาวางตลาดขายแบบนี้ครับ เขาขายเป็นเงินจริงกับ ผู้เล่นเลยนะครับ คือมีการแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นระหว่างบุคคลเลย อันนี้ก็จะทำให้ได้เงินได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของคลิปนี้ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกแล้วกัน ถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะหาคำตอบให้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ